อ่า สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยมทูตอีกแล้วเด้อ มื้อวานนั้นสัญญาณเหี่ย มื้อนี้ ไอ้จับยี่กี่ของไอ้เจด lotto ไทยนะ thailotto แม่นล่ะ จับไอ้ยี่กี่อั่นธรรมดานะ เบิ้ลออกดู๋ดู๋ ถ้าเกิดไผเล่นมักเล่นเบิ้ลเด้อมื้อนี้นะ คือสิได้เงินคัก เพราะว่านี่ ยมทูตก็หัวแต่เติมใส่หว่างใดนะ เติมเท่าใดเจ็ดร้อยบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งยอดตอนนี้ได้เท่าใด แทงไปสองตา สังเกตเบิ่งอั่นเบิ้ลพู้นนะ เบิ้ลสี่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  ถ้าเกิดมันไอ้มีเลขสี่เบิ้ลจั่งซี้ เราก็ตามสี่ก็ได้ ถ้าไผบ่มักเล่นเบิ้ลเราก็เล่นสี่ จักสามรอบก็พอ บาเทื่อนี้ นี่หกมาเราก็เล่นหกจั่งซี้ก็ได้เห็นบ่นะ แต่ว่างวด งวดเพิ่นว่ามื้อนี้นะสี่ออกดู๋ เลขสี่กับเลขเจ็ดก็เลขเดียวกัน เบิ้ลสี่สี่เบิ้ลเจ็ดเจ็ดอยู่นี่ล่ะก็เดี๋ยวก็เจ็ดเจ็ดสี่สี่นั่นสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งอยู่นี่ล่ะ เห็นบ่เนี่ย เบิ้ลเบิ้ลมีแต่เบิ้ล เบิ้ลดู๋ดู๋ หนึ่งหนึ่งก็ถิ้ม นี่ล่ะมันมาช่วงนี้ที่ว่าแอนเติมเงินใส่เจ็ดร้อยแม่นบ่ นี่ เติมใส่ตอนเติมใส่นั้นทันรอบหกสิบสาม ไอ้ยมทูตน่ะเห็นว่าอั่นมันออกเลขคือจั่งว่าเลขศูนย์เลขเก้าศูนย์แปดจั่งซี้ มารอบหกสิบเอ็ดจั่งซี้ก็ออกเบิ้ล เบิ้ลบนเบิ้ลล่าง แล้วมารอบหกสิบสองก็ยังมาอั่นออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์ คือจั่งว่าเห็นบ่เลขศูนย์มันตัดมาอยู่เทิงเทิงบ่ซั้นน่ะ อันนี้ก็สิตองแล้ว ถ้าให้สังเกตเบิ่งถ้าเกิดเลขเป็นจั่งซี้ มันสิตองตองกำลังสิมาตามเลยจักสองสามรอบ แอนเห็นจั่งซี้แม่นบ่ รอบหกสิบสามก็เลยเติมเงินใส่ก็เลยเล่นเล่นเบิ้ล รอบนี้ก็ได้ได้สิบบาท เพราะว่าแทงแทงตัวละสิบก็ได้เก้าร้อย แล้วบังเอิญว่าอั่นรอบของอิหยังว่าอั่นยี่กี่ทันใจนะ มันเล่นยาวอันนี้บ่ค่อยเล่นดอกแบบห้านาทีมันออกน่ะแหม เบิ่งเลขบ่ทันแต่ว่าอั่นเข้ามาแบบเล่นฟลุกฟลุกซื่อซื่อแทงแบบขำขำนี่ คือตอนเข้ามาแม่นบ่ เห็นนี่มันออกเก้าสองสองสี่แปด แล้วก็มาอั่นนะรอบหนึ่งแปดห้านั่นแทงบ่ทันมันออกห้าเจ็ดแปดแปดเก้ามันเลขเรียง ยมทูตก็เลยมาอั่นนะเล่นมันทันรอบหนึ่งแปดหกเนาะ ก็เลยแบบหยอดสิบบาทถิ้มซื่อซื่อนี่ล่ะ บ่คิดว่ามันสิออกเบิ้ลด้วยซ้ำ มันก็ออกเบิ้ลอีหลีก็ได้เก้าร้อย เบิ่งเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เด้ เบิ่งรายการโพยเห็นบ่ เติมเข้าเจ็ดร้อยได้กำไรละพันเอ็ด ส่ำนี้ก็พอแล้ว รอบหกสามแปดแปด แปดแปด ได้ละ อั่น เรากำลังสิตามเบิ้ลอยู่เด้อ เนี่ย นี่ สองเจ็ดเจ็ด ล่างเจ็ดเจ็ด รอบหกสองศูนย์ศูนย์ รอบอันนี้ เห็นบ่ เจ็ดเจ็ด อันนี้ ถ้ารอบนี้นะ บ่ซั้นก็สิ ก็สิออกเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง นี่เด้รายการโพยเบิ่งสิให้เบิ่งว่าแทงอีหลีบ่ นี่เด้เห็นบ่ เครดิตบวกเก้าร้อย เดิมพันยี่สิบได้เก้า เอ้ย เดิมพันสองร้อย อันนี้สามร้อย เพราะว่าไอ้ยมทูตนั่นแทงอั่นตองนำสิบบาท เนี่ย เห็นบ่ ก็สิแทงอันนี้อีกบัดเทื่อนี้ รอบอั่นจับยี่กี่ธรรมดา รอบที่อั่นหกสิบสี่ ดึงโพย เพราะว่าเราสิเอาเบิ้ล โอ้ย บ่แม่นตัวนี้ ได้ละ เป็นเลขเบิ้ล แล้วก็เราสิดึงโพยจั่งใดล่ะ ดึงเลข ดึงโพย นี่เราสิเล่นศูนย์ศูนย์เก้าเก้า เราสิแทงสิบบาท ก็ส่ำนี้แทงเลย อันนี้นะตามรอบสุดท้ายก็พอแล้วเด้อนี่ สิบบาทนี่คิดว่ามันน่าจะออกได้บุ ถ้าเบิ่ง เราก็มาทิกยิงแม่นบ่ ยิงอันนี้ ยิงเลขอันนี้ก็มีส่วนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มั่วซั่วไป อัน ยี่กี่ทันใจ ศูนย์เก้าอีกแล้ว อืม ว้าว สองห้าแปด หกเก้าหกหก มันสิมาเบิ้ลอีกแล้วล่ะ เบิ่งนี่ยี่กี่ทันใจนี่ก็ได้รอบนี้ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์พี่น้อง เราแทงเบิ่งจักสี่บาทก็พอมันเซฟสตางค์ เราก็สิถอนเงินออก ห้าบาทก็ ถ้าลุ้นไว้เนี่ย โอ้ย ผู้ใดอันนี้ อันนี้มาให้ลุ้นไปนำกัน ลุ้นเลข